สวัสดีครับ ศึกษาพระสมเด็จวันนี้นะครับจะให้ดูการเปลี่ยนแปลงนะครับพัฒนาการของแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับที่อยู่ในกลุ่มหินนะครับ ปกตินะครับเราจะใช้เปลือกหอยใช่ไหมฮะดูลักษณะการงอกปกคลุมพื้นผิวลักษณะนี้นะครับ แต่ทีนี้นะครับตามหลักการนะครับของแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับที่เราได้ศึกษามานะครับจะต้องมีพัฒนาการของแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับ ในลักษณะนี้นะฮะที่มีการงอกนะครับผสมกับน้ำมันออกมาบนเปลือกผิวนะครับ ในกลุ่มของแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับมาเป็นแคลเซียมไบคาร์บอเนตนะครับจนมาเป็นอะลาโกไนต์และก็แคลไซต์ในที่สุดนะครับนี่คือหลักการที่เรา ใช้ดูพัฒนาการนะครับของพระสมเด็จด้วยนะครับและก็ พัฒนาการของแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับในวัสดุอื่นๆนะครับในวันนี้ก็จะอยู่ในกลุ่มหินนะครับ กลุ่มหินที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นหินพวกกลุ่มหินวัตถุไลท์อะไรต่างๆนะครับที่มีการพัฒนามาจาก แคลเซียมคาร์บอเนตแล้วนะครับ รวมถึงก้อน อะลาโกไนต์ก้อนนี้นะครับ เปรียบเทียบกับพระสมเด็จนะครับ ส่วนที่จะดูจริงๆนะครับก็คือเป็นพระเขาสามร้อยยอดตรงนี้นะครับ พระเขาสามร้อยยอดนะครับเขาแกะสลักนะครับมาจากหินนะครับ ที่กลายเป็นฟอสซิลนะครับ ดูลักษณะของตาเปล่าก่อนนะครับเราจะเห็นอะไรนะครับ สิ่งที่เห็นนะครับก็คือลักษณะของชั้นทับซ้อนนะครับนะฮะ ที่เป็นลักษณะของ โครงสร้างการงอกนะครับ ที่กลายเป็นผลึกในลักษณะนี้นะครับเห็นไหมฮะ นะครับจะเห็น ลักษณะของผลึกนะครับที่เป็น วนๆเป็นกลุ่มปุยก้อนเมฆในลักษณะต่างๆนะครับมีทั้งนะครับที่ตกผลึกแล้วนะครับแล้วก็ กลุ่มที่การงอกใหม่นะครับที่ยังเป็นเม็ดผงอยู่บริเวณปากหลุมในลักษณะนี้นะครับนะฮะ ปากหลุมลักษณะนี้นะครับ ในพระสมเด็จนะครับไม่ได้ ทับซ้อนอะไรมากขนาดนี้นะครับเนื่องจากอายุเขายังไม่ถึง 500 ปีหรือ 1,000 ปีลักษณะนี้นะครับอย่างหินก้อนนี้นะครับมีการทับซ้อนที่มากนะครับ นะฮะกลุ่มพวกนี้เป็นพวกในกลุ่มของหินปูนหรือไลม์สโตนนะครับ นะฮะแต่ที่เราจะดูว่าพัฒนาการนะครับที่มีการงอกตกผลึกแล้วเนี่ยเขา หน้าตาจะเหมือนกับในพระสมเด็จหรือไม่นะครับเนื่องจากเป็นแคลเซียมคาร์บอเนตเหมือนกันนะครับพัฒนาการจะต้องเหมือนกันนะครับ สิ่งที่เราจะดูจากตาเปล่าก็เหมือนเดิมนะครับนะฮะลักษณะก็จะเป็น ปุยก้อนเมฆนะครับเหมือนกันนะครับ คือดูลักษณะของ การงอกให้ออกนั่นเองนะครับว่ามีการงอกแล้วทับซ้อนออกมาเหมือนกันหรือไม่นะครับนี่คือดูจากตาเปล่าเห็นลักษณะนี้นะครับเห็นไหมฮะ ก็จะเห็นเป็นชั้นทับซ้อนเป็นปุยก้อนเมฆในลักษณะนี้นะครับ เนี่ยครับนี่คือลักษณะการงอกตกผลึกแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้ดูในกล้อง 1,000 เท่าด้วยนะฮะ เดี๋ยวดูด้านหน้านะครับ พระเขา300ยอดตรงนี้นะครับก็เขาแกะสลักมาจากหินในถ้ำนะครับ ที่เขาเรียกว่าเป็นหินฟอสซิลนะครับ ในทางพื้นที่เองเขาจะเรียกว่าเป็นหินพระธาตุนั่นเองนะครับ แต่ทีนี้เมื่อมีการทับซ้อนมากๆนะครับของหินนะครับก็จะ ออกมาในรูปแบบลักษณะนี้นะครับแล้วเขาก็มาแกะสลักเป็นพระนะครับ นี่ฮะ เราก็ใช้มาเป็นเพื่อ วัสดุเนื้อกรูในการศึกษานะครับในกลุ่มของแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับ นะฮะชั้นทับซ้อนต่างๆนะครับเห็นไหมฮะ นะครับเรานำมาศึกษาได้นะครับไม่ใช่แค่ในเปลือกหอยนะครับ เปรียบเทียบกันนะครับแม้กระทั่งในเปลือกหอยนะครับลักษณะของการงอกนะครับ เห็นไหมครับในเปลือกหอยอาจจะไม่เยอะเท่ากับหินก้อนนี้นะครับ ที่เป็นพระที่แกะสลักมาก้อนนี้นะครับ นะฮะลักษณะของเปลือกหอยก็อยู่ประมาณนี้นะครับนะฮะขึ้นมาไม่มากนะครับ แต่ก็ยังเป็นโครงสร้างเดียวกันอยู่เนื่องจากเป็นแคลเซียมคาร์บอเนตเหมือนกันนะครับนะฮะเขาจะต้องเหมือนกันนะครับเห็นไหมฮะ เป็นปุยก้อนเมฆนะครับมีริ้วลายอยู่ในเนื้อนะครับทับซ้อนกันอยู่นะครับในลักษณะนี้นะครับ คือถ้าเราชินจากวัสดุธรรมชาติพวกนี้แล้วนะครับการดูพระสมเด็จไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับ นะฮะพัฒนาการของ ปูนที่งอกทับซ้อนมาลักษณะนี้นะครับ นั่นคือลักษณะของการดูอายุนะครับ ทีนี้ในกลุ่มของหินที่เป็นลักษณะของหิน ก้อนเล็กๆพวกนี้นะครับมีอะไรให้เราดูนะครับเดี๋ยวจะ นี่ฮะลักษณะการดูจากตาเปล่านะครับ นะฮะสิ่งที่มองเห็นอยู่ด้านในเนื้อเห็นไหมฮะ ก็จะเป็นปุยก้อนเมฆลักษณะนี้เหมือนกันนะครับเหมือนกับ ในกลุ่มหินก้อนอื่นๆเหมือนกันนะครับอันนี้เล็กไปอาจจะดูยากนะครับแต่ว่าดูในกล้อง 1,000 เท่าเนี่ยง่ายนะครับ ที่เราต้องนำมาศึกษานะครับเพื่อที่จะดูว่า ของเก่าของใหม่นะครับเขาทับซ้อนกันอย่างไรแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ดูพัฒนาการจริงๆนะครับของหินนะครับ ว่าเหมือนกันกับพระสมเด็จหรือไม่แค่นั้นเองนะครับส่วนในพระสมเด็จเป็นอย่างไรนะครับ นะฮะดูด้านหลังนะครับเห็นไหมฮะ พัฒนาการจากตาเปล่านะครับ คือเรา อาจจะ ไม่มีนะครับ กล้อง 1,000 เท่าที่เราจะพกไปดูได้ในทุกๆที่นะครับฉะนั้นนะครับในตาเปล่านะครับ จะต้องดูให้ออกนะครับแล้วก็ดูให้ชินนะครับจากเปลือกหอยนะครับ พอเริ่มดูจากเปลือกหอยนะครับถ้าเรายังไม่มั่นใจเรื่องพัฒนาการของ แคลเซียมคาร์บอเนตนะครับเราก็ต้องนำมาเปรียบเทียบกับ แคลเซียมคาร์บอเนตที่อยู่ในหินเช่นกันนะครับเดี๋ยวเปรียบเทียบกันดูนะฮะ ดูลักษณะการงอกนะครับ นะผมจับคู่กันอยู่นะครับใช้เมาส์ไม่ได้นะครับ ท่านลองไล่สายตาดูนะครับเห็นไหมฮะ จากตาเปล่านะครับสิ่งที่เห็นนะครับ ก็คือลักษณะการงอกนะครับเดี๋ยวผม ใช้เมาส์ดีกว่านะครับจะได้อธิบายง่ายขึ้นนะครับ ดูลักษณะการงอกนะครับในหินนะครับเห็นไหมฮะ ก็จะมีชั้นทับซ้อนนะครับชั้นทับซ้อนอันนี้เขาขัดมามันเลยเงานะครับ นะฮะดูพื้นผิวนะครับ พื้นผิวการงอกนะครับ แล้วก็เปรียบเทียบกับพระสมเด็จนะครับ เขาเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรนะครับ อันนี้เกิดขึ้นจากธรรมชาตินะครับอันนี้คือ สร้างขึ้นนะครับ เปรียบเทียบด้วยตาเปล่าจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ส่วนในกลุ่มของ นะครับลักษณะของก้อนอะลาโกไนต์ก้อนนี้ก็คือเป็นก้อนหินนี่แหละนะฮะ ก็ดูลักษณะการงอกนะครับที่ออกมาเป็นตกผลึกในลักษณะนี้นะครับ แต่ที่จะให้เราเข้าใจมากที่สุดนะครับก็คือการส่องด้วยกล้อง 1,000 เท่านะครับเดี๋ยวจะ ส่องด้วยกล้อง 1,000 เท่าให้ดูนะครับ เริ่มจากหินฟอสซิลนะครับที่แกะสลักเป็นพระเขาสามยอดองค์นี้นะครับ เดี๋ยวดูในกล้อง 1,000 เท่านะครับ สิ่งที่ปรากฏก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวขยายหน้าจอให้ดูนะฮะ นะครับปุยก้อนเมฆนะครับที่อยู่ในเนื้อนะครับก็คือเราดูโครงสร้างนะครับ ก็จะดูลักษณะของกลุ่มที่ตกผลึกนะครับ ที่เป็นเหมือน คริสตัลของแคลไซต์นั่นแหละนะครับเห็นไหมฮะ เป็นปุยๆอยู่ด้านในนะครับแล้วก็มีการสะท้อนแสงในลักษณะนี้นะครับ นะฮะมีการ เล่นสีลักษณะนี้นะครับ เล่นสีเล่นแสงนะครับเขาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับในกลุ่มของก้อนหินเป็นแบบนี้นะฮะ นะครับดูลักษณะพื้นที่ที่เป็นสีขาวๆแบบนี้นะครับ นี่ฮะก็จะเป็นปุยๆอยู่ในเนื้อลักษณะนี้นะครับ นี่ครับเห็นไหมฮะ โครงสร้างก็เป็นแบบนี้นะครับ พื้นที่นะครับที่เป็นสีอื่นๆพวกนี้นะครับ อาจจะไม่ใช่น้ำมันนะครับแต่จะเป็นแร่ธาตุที่อยู่ในดินนะครับในหินนะครับ เขาก็จะงอกออกมาเป็นโมเลกุลนะครับรวมกับการงอกของแคลเซียมคาร์บอเนตเหมือนกันนะครับ ทำให้เกิดเป็นสีอื่นๆออกมาลักษณะนี้นะครับ แต่ที่เราจะมองเห็นและชัดที่สุดนะครับที่ปรากฏในพระสมเด็จด้วยก็จะเป็นกลุ่มของ การงอกที่เป็นคริสตัลสีใสๆนะครับ สะท้อนแสงลักษณะนี้นะครับกลุ่มพวกนี้นะครับเห็นไหมฮะ นี่ครับ พวกนี้จะปรากฏในพระสมเด็จเหมือนกันนะครับ นี่ฮะ นะครับเป็นปุยๆนะครับแล้วก็ สะท้อนแสงแวววาวในลักษณะนี้เห็นไหมฮะนี่คือในก้อนหินนะครับเห็นไหมฮะ นี่ครับ เหมือนกันนะครับในเปลือกหอยส่องดูก็จะต้องเห็นแบบนี้นะครับ ในพระสมเด็จส่องดูก็จะต้องมีสิ่งนี้เกิดขึ้นนะครับ ในคลิปหน้านะครับมันจะมีผมจะมีพระนะครับ ตัวอย่างเป็นพระโรงงานนะครับ ที่ลักษณะการทับซ้อนนะครับคล้ายๆแบบนี้นะครับแต่ จะเรียกว่าคล้ายก็ไม่ได้นะครับแต่ถ้าใครที่เข้าใจแล้วนะครับ มันไม่คล้ายเลยนะครับสิ่งที่โรงงานก็สร้างขึ้นมานะครับมันไม่เป็นแบบนี้นะฮะ นี่คือลักษณะของโครงสร้างการงอกของแคลเซียมคาร์บอเนตจริงๆจะเป็นลักษณะนี้นะครับนี่ครับ อันนี้คือในกลุ่มหินนะครับ นะฮะไม่ว่าจะ เลื่อนไปดูในจุดไหนก็ตามเห็นไหมฮะ ความชัดเจนนะครับ นะฮะก็จะเป็นโครงสร้างลักษณะนี้นะครับ ทีนี้นะครับในหินสีน้ำเงินก้อนเล็กๆที่ผมให้ดูนะครับที่ลักษณะค่อนข้างจะดูยากนะครับดูว่า ด้านในก็เป็นยังไงนะครับ ดูครับว่าจะเห็นอะไรหรือไม่นะครับ เนื่องจากชิ้นเขาเล็กนะครับ แต่เขาชิ้นเล็กนะครับแต่เขามีอายุนะครับ นะมีอายุให้เราศึกษาได้ว่า โครงสร้างการงอกด้านในเป็นอย่างไรนะครับนี่ฮะ อาจจะไม่ชัดมากนะครับแต่ก็เห็น ถึงลักษณะการเปลี่ยนแปลงภายในนะครับ นี่ครับ สิ่งที่อยู่ด้านในนะครับเห็นไหมฮะโครงสร้างแบบนี้นะครับ ที่เป็นเหมือนปุยก้อนเมฆอยู่ด้านในนะครับ นะครับ สิ่งที่เราจะเจอนะครับในพระสมเด็จนะครับ ในเปลือกหอยครับหรือในก้อนหินนะครับนี่คือโครงสร้างของแคลเซียมคาร์บอเนตทั้งหมดนะครับ เนี่ยฮะก้อนเล็กๆนะครับแต่ก็มีอะไรให้เราศึกษาเห็นไหมฮะ เนี่ยครับ เขาจะงอกขึ้นมาลักษณะนี้อยู่ด้านในนะครับจนตกผลึกแล้วนะฮะเห็นไหมฮะ ทีนี้ชิ้นต่อไปก็ดู ชิ้นเดิมที่เราเคยดูก็เป็นเปลือกหอยนะครับชิ้นนี้นะครับจะเจอในทุกๆคลิปเลยครับ เนื่องจาก เราจะดูโครงสร้างนะครับของแคลเซียมคาร์บอเนตเห็นไหมฮะ นี่ครับโครงสร้างนะครับเห็นไหมฮะ ก็จะเป็นปุยๆก้อนเมฆลักษณะนี้นะครับผม ไม่รู้จะอธิบายหน้าตาเขาว่ายังไงนะฮะ ท่านก็ลองดูแล้วก็ ว่าเขาเป็นหน้าตาอย่างไรนะครับนี่คือโครงสร้างนะครับ แต่จริงๆนะครับถ้าขยาย ทางวิทยาศาสตร์จริงๆนะครับ เม็ดเล็กๆนะครับขยายออกมาก็จะเป็นรูป เป็นซี่ๆออกมานะครับ ลองไปดูในอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับเขาจะมีหน้าตาของอะลาโกไนต์หรือแคลไซต์นะครับที่เป็นโครงสร้างนะครับขยายมาให้ดูแล้วนะฮะ แต่ที่เราจะมองเห็นในลักษณะนี้นะครับดูจากตาเปล่าบ้างนะครับ กล้อง30เท่าบ้างนะครับหรือ 1,000 เท่านะครับก็จะเห็นลักษณะนี้นะครับ นี่ฮะโครงสร้างเขาเหมือนกันหมดนะครับ นะฮะไม่ว่าจะอยู่ในเปลือกหอยในหินก็ตามนะครับ อันนี้ในพระเขาสามระยอดนะครับ เห็นไหมฮะโครงสร้างไม่ได้แตกต่างกันกับเปลือกหอยเลยนะครับ เนี่ยเขาก็จะมีปุยก้อนเมฆอยู่ด้านในเนื้อแบบนี้แล้วก็ สะท้อนแสงเป็นคริสตัลแวววาวมาลักษณะนี้นะครับนี่คือของจริงจะต้องเป็นลักษณะนี้นะครับ สังเกตว่า พื้นที่เขาไม่เรียบอยู่แล้วนะครับเห็นไหมฮะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ครับเห็นลักษณะการงอก เป็นปุยๆขึ้นมาลักษณะนี้นะครับเป็นโครงสร้างขึ้นมาต่อเนื่องกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจุดไหนก็ตามนะครับจะต้องงอกต่อเนื่องกันไปนะครับเนื่องจากเขาเกิดขึ้นทีละ1โมเลกุลนะครับแล้วก็เกาะเกี่ยวกันไปลักษณะนี้นะครับ ทีนี้ดูในพระสมเด็จนะครับ สิ่งที่จะเห็นก็เหมือนกันนะครับเห็นไหมฮะ เนื่องจากเขาเป็นแคลเซียมคาร์บอเนตเหมือนกันนะครับเห็นปุยก้อนเมฆนะครับที่มาเป็นโครงสร้างลักษณะนี้นะครับ แต่ในพระสมเด็จนะครับเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ ก็จะไม่เหมือนธรรมชาติเท่าไหร่นักนะครับแต่ก็ มีโครงสร้างเหมือนกันเห็นไหมฮะ ที่จะเป็นโครงสร้างที่ตกผลึกนะครับเป็นคริสตัลลักษณะนี้นะครับเห็นไหมครับ ตกผลึกเป็นแคลไซต์นะครับด้านล่างก็เป็นอะลาโกไนต์นะครับ เห็นไหมฮะ โครงสร้างการงอกไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับเห็นไหมฮะ ก็จะต้องขึ้นมาลักษณะนี้นะครับ นี่ฮะถึงจะเป็น กลุ่มของแคลเซียมคาร์บอเนตจริงๆนะครับ นี่ฮะไม่ว่าจะมองในดูในจุดไหนก็ตามนะครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับเขาจะมีการเกาะเกี่ยวนะครับสะท้อนแสงแวววาวลักษณะนี้นะครับนี่คือกลุ่มของ แคลไซต์นะครับที่ตกผลึกนะครับ นะดูในจุดไหนก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวดูด้านหน้านะครับ นี่บริเวณเส้นซุ้มนะครับ นี่ฮะลักษณะการงอกนะครับ อันนี้แสงสะท้อนเยอะไปหน่อยนะครับ นี่ฮะดูบริเวณพวกนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับเห็นไหมฮะ ลักษณะของผลึกแคลไซต์ก็ขึ้นมาเป็นลักษณะนี้นะครับ เห็นไหมครับพวกนี้ใช่หมดเลยนะครับนี่ครับ นะโครงสร้างเขาก็จะเหมือนกันนะครับ ถ้า ก็ค่อยๆดูไปนะครับถ้ายังไม่เข้าใจนะครับผมก็จะเปรียบเทียบให้ดูนะครับกับ พระในกลุ่มของ พระโรงงานนะครับให้ดูเรื่อยๆก่อนนะครับแต่ แรกๆนี้ผมจะให้ดูพัฒนาการนะครับของสิ่งที่เป็นแคลเซียมคาร์บอเนตจากวัสดุธรรมชาติแบบนี้ก่อนนะครับ เนี่ย กล้องไม่ชัดมากนะครับแต่ว่าก็มองเห็นลักษณะของปุยก้อนเมฆอยู่ลักษณะนี้นะครับ เห็นไหมฮะ นะครับต้องดูเปรียบเทียบกันบ่อยๆนะครับเห็นไหมฮะ กลุ่มของการงอกนะครับ จะดูแค่ลักษณะพวกนี้นะครับที่เป็นปุยๆเป็นคริสตัลขึ้นมาแบบนี้นะครับเห็นไหมฮะ เนี่ยครับนี่คือการเปรียบเทียบจาก กล้อง 1,000 เท่านะครับและก็ ทีนี้นะครับ ท้ายที่สุดแล้วนะครับเราก็ต้องดูตาเปล่าให้ชินมากที่สุดนั่นเองนะครับก็คือจาก ตาเปล่านี่แหละนะฮะ จะต้องชินจากตาเปล่าให้ได้นะครับ เพราะว่ากล้อง 1,000 เท่านะครับเราพกไปไหนมาไหนลำบากอยู่แล้วนะครับ เพื่อเป็นการเช็คแค่นั้นเองนะครับว่ามีพัฒนาการ ของปูนเปลือกหอยหรือไม่แค่นั้นเองนะครับ นี่ฮะ ก็ฝึกดูจากตาเปล่านะครับจากก้อนหิน จากเปลือกหอยนะครับ ให้ชินนะครับแล้วก็ แยกให้ออกระหว่างวัสดุสารสังเคราะห์นะครับ กับปูนเปลือกหอยนั่นเองนะครับ นะฮะ ดูว่าเขาแตกต่างกันอย่างไรนะครับ แต่ส่วนใหญ่นะครับที่เห็นก็จะ เรื่องเนื้อนี่แหละครับ ความไม่เรียบนะครับแล้วก็ลักษณะการงอก ของแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับที่ทับซ้อนนะครับ จนไม่เห็นเนื้อเดิมนะครับของวัสดุที่เป็น ตั้งต้นนะครับ เป็นพระสมเด็จก็มองไม่เห็นเนื้อเดิมนะครับในเปลือกหอยก็มองไม่เห็นเนื้อเดิมนี่คือหลักการนะครับของ แคลเซียมคาร์บอเนตเขาเป็นแบบนี้นะครับจะมองไม่เห็นเนื้อเดิมนะครับ เราจะเห็นเฉพาะสิ่งที่งอกปกคลุมขึ้นมาเท่านั้นเองนะครับยิ่งมีอายุมากนะครับก็ยิ่งมองไม่เห็นเนื้อพระเลยนะครับ ฉะนั้นนะครับในคลิปต่อๆไปนะครับหลายท่านอยากจะดูว่ามวลสารดูอย่างไรนะครับ นะฮะ มวลสารนะครับเมื่อมีการเกิดขึ้นมานะครับของ ปูนเปลือกหอยนะครับพัฒนาการของแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับเขาทับซ้อนนะครับปิดเนื้อเดิมไปแล้วเนี่ย ลักษณะการดู มวลสารนะครับ ก็จะแทบไม่เห็นมวลสารเลยนี่คือหลักการนะครับนะฮะอย่างนี้มองเห็นนะครับ เนื่องจากอะไรครับเนื่องจากพระมีการกระเทาะไปในบริเวณนี้นะครับเห็นไหมฮะ ถ้าพระไม่กระเทาะออกนะครับจะมองไม่เห็นมวลสารเลยนะครับ นะฮะแม้แต่ด้านข้างลักษณะนี้นะครับก็จะพอมองเห็นมวลสารบ้างนะครับ เนื่องจากนะครับมีการ ตัดขอบแล้วก็ขูดออกไปบ้างนะครับ เนี่ยฮะกลุ่มของมวลสารนะครับเดี๋ยวจะ ทำคลิปที่มันชัดเจนกว่านี้นะฮะเนื่องจากมันมีรายละเอียดที่เล็กนะครับทำให้กล้องนะครับ ขยายได้ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวหาวิธีให้มันชัดเจนกว่านี้ก่อนนะครับ ส่วนในช่วงแรกๆนี้นะครับก็ดูลักษณะของการงอกนะครับ แยกออกนะครับระหว่างของ นะครับของแท้นะครับลักษณะนี้คือการงอกในเปลือกหอยแบบนี้ก่อนนะครับ นะฮะ หรือในกลุ่มหินนะครับ พวกนี้นะครับเห็นไหมฮะ ครับนำมาศึกษานะครับ กลุ่มของแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับจะเป็นแบบนี้เห็นไหมฮะ นี่ครับพอไปส่องกล้อง 1,000 เท่าก็เห็นเหมือนกันนะครับ ว่ามีโครงสร้างเดียวกันทั้งหมดนะครับนี่คือลักษณะการดู แคลเซียมคาร์บอเนตในกลุ่มหินนะครับ ลองศึกษาจากวัสดุธรรมชาติก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ